นี่มาถึงถึงเฮือนละ
โอ้มาหอดบ้านอาจารย์เรา
ถึงเฮือนละ เออ
อืมขออนุญาตเก็บเออ
เอาเก็บเก็บโอ้
เฮ้ยเก็บให้หมดต้นเลยให้มันขึ้นไหม
อืม
เออ เอาเอาใส่ตู้เย็นไว้มันอยู่ได้หลายมื้อเด้นี่ เออ
ต้องต้องห่อกระดาษครับหลวงตา
เออเออ
เออห่อกระดาษมันจังบ่มันจังบ่หล่นใบมัน
มันบ่ต้อง ได้ใส่ตู้เย็นดอก
อื
เอาไปห่อนี่ก็ไปแกงถวายพระ
ม
อืม
ต้มนอก โอ้มีต้นน้องอีก
อ๋อเออเออ เอาของอื่นวะ
จ้าออกวังเว้นนี่
อ๋อเนาะ
โอ้ฉันได้ลูกชายยังวะ
เออเออเออ
โอ้คือคือจับจับโอ้ มันแก่แล้วมั้งนะนี่
เอออ่ะ
เอาเอาเก็บเอาหยอด
เก็บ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 
อันเดียวก็พอแล้วเออ
หยอดเอาพอแล้วเอาพอแล้ว
เออเออ เออเอาต่อเก็บต่อไป
ไปไปไปปลาผุน
อืม
เก็บต่อไป
มาแม่แม่ป่ามาเก็บน้ำกัน เก็บเลยค่ะเก็บเลยมามามา
อืม นี่ตัวนี้กำลังสิงาม
เออเออเก็บต่อไป้
โอ
เอาเอาเอา
จงไว้โดยเฉพาะได้หนึ่งไปไป
เอาเอาวางได้ง่ามเก็บรถ
เก็บเก็บเก็บ
เออเออ
โอ้ยไปปลาไงนั่นน่ะต้นนี้
เอาละเข้าไปเลยเก็บอะต้นใด มีเก็บมันให้มันหมด เตรียมเอาไป ต้มอยู่เฮือนนำ
แม่นบ่
ครับ
อันนั้นให้
อืม
ให้ป้าเราบอก
เอาเอา
นี่พี่เพี้ยนต้นนี่เออ
โอ้ย
เออ
เอามาเด้อพี่น้องเก็บผักหวาน
มันก็พอ เออ พอได้กินอยู่
นี่
เออเออเออ
โอ้โห คือคักคักแท้
<laughs> ถ้า
เอาเก็บผักหวานเด้อ
ถ้าต้นพวกนี้พ่อตายนี่พี่เพื่อนได้กินหลายได้นี่
อืมมันเป็นต้นผักเก่าเนาะ
นี่มันตายสัก สี่หาหกต้นอ่ะเออ
ใต้สิบกว่า
เออเออเออ
กินมัน ไปหายเมื่อปีใต้ต้นได้ก็โทรบอกน้องใต้ต้นได้ก็บอกน้องว่ามัน
เออ
มันก็ธรรมดาแหละมันก็ไปน้ำเจ้าของ
เออ
เป็นเป็นน้ำเจ้าไปน้ำเจ้าของเพิ่นอีหลีได
ว่าหมายถึงว่าอันมัน กิ่งตอนเนาะแต่ว่าพวกนี้มันเป็นเม็ดขึ้นมาใหม่และล่ะบ่มีปัญหาละ
อ่า
ถ้าเป็นเม็ดมันสิทนกว่ากิ่งตอน
เออ ต่อไปมันเป็นเม็ดละต่อไป
เอาเม็ดเสริมมาเรื่อยๆจะได้มัน
นี่เม็ดของของยุงเฮือนนี่แหละมันขึ้นเรื่อยๆ
นั่นแหละ
โอ้มันขึ้น
เขาก็เอามา
ตัวเม็ดมันเสริมเรื่อย
แมน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่สวนก็มีอีกอยู่ประมาณสัก
โอ้มีอยู่สวนอีกโอ
เออ้ เกือบสิบต้นอยู่
มาเด้อพี่น้องเก็บผักหวาน
เออ
ไทยเมืองเยอรมันมาเก็บผักหวานเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวสิว่าคอยบ่เอิ้น
เออเอามาเอื่นเนาะ <laughs> ไอพี่จุลตานวะ
เออพี่จุลตาล <laughs> มาเด้อพี่ตาล
เออ
เดี๋ยวสิว่าคอยบ่เอิ้นเด้อนี่คอยเอิ้นเจ้าอยู่เด้อนี่
เออ
น้องแหงสะอ่อนโอ้ย ไปกินไปกินผักหวานไปเก็บผักหวานไปแกงผักหวานเอิ้นเด้อ
เออ พูดต้น ต้นน้ำคุณเข้าไปได้ปะต้นคุณ
ไปพูนทางไหนนั่นน่ะโอ้
เออ
ๆตัวนี้งามเลยวะ
ต้นใหญ่ งามนั่นล่ะไป
เออเอาเขาทางไหนมาตอนนี้ <laughs> เออ
หาหาหมองทางเขาไป ดงผักหวานนี่ลีได้นี่มาเก็บในดงอีหลีเด้อนี่เด้อ
อืม <laughs>
แม่นบ่พี่ เสียงสะอ่อน เสียงแบบเสียงใกล้หอเนาะ
แต่มันก็สิออกทั้งเดือนเนี่ยมันนี่มันมันเพิ่งเพิ่งเก็บได้ครั้งเดียวเด้
เพิ่งเก็บแม่นบอมันออก
เออเพิ่งเก็บได้ครั้งเดียว เห็นเห็นหลานโพสต์ว่าเก็บได้เทื่อแรกว่าซั่น
ก็สิออกไปเรื่อยๆแล้วจะหอดได้หอดสงกรานต์บ่
เออ พูดแล้วหอดฝนพูดแล้ว
หอดหน้าฝน
ฮอดไอ้ฮอดหน้าฝนพุ่นละมันออกไปเรื่อยๆ
เออเออเออ
เก็บอ่อนๆแน่
นี่เด้ ดอกมันมันสิหน่วยแล้ว
โอ้
นี่ดอกมันเริ่มมาแล้ว
อืม
โอ้เอาเป็นจังซี่บ่บ่เคย
อืมอืม
เออนี่นี่
เห็นดอกผักหวานจักเทื่อโอ้นี่บ่
เริ่มมาแล้ว
อืม
โอ้เป็นจังซี่
อย่าไปถือมันก็แล้วกันให้มันคอยขึ้นมา
อืม ดอกมันหลายแห่ง
คันแม่นมันเริ่มดอกแล้วนี่เด้นางนี่ข้างใต้นี่
อืม
อือ
ตัวใดมันสิติดมันสิติดหน่วยมันมาพร้อมแต่คันใดตัวใดบ่ติดมันก็ขึ้นหล่นเลย
เออเออ เออก็เป็นดอกตัวผู้ไป
โอ้เป็นจังซั่นอีกเพิ่นมีสูตรอีกเพิ่นมีสูตรอีก
เออ นั่นล่ะ
มีดอกตัวผู้ดอกตัวแม่เนาะ
นั่นล่ะนี่จังซั่น้
โอ เด้อพี่ขึ้นรถตามเด้อสิฮ้องมา
อืม
<laughs>
บอกให้มาน้ำกันบ่อยากมาเด้อพี่ตามเอ้ยมาเด้อ จะได้จะเอาเอางานนั่นเห็นคือใกล้แท้
เออ ใกล้แท้
ใกล้แท้งาน
เอาป่ามา
อยู่อยู่อยู่บ้านก็สิเฮ็ดสูตรนี้ละ
เออป่ามาเล่นน้ำละ ไปหายางเล่นน้ำเพื่อนละเมื่อกี้
โอ้ยน่ะ
อุ๊ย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 
ดึงงามาดึงงา
<laughs> เออเออ
นี่เห็นบ่มันดอกหลายแล้วนะ
เออเออดอกไม้ก็บ่เอาแล้ว
เออ
จะเก็บเก็บอันใดใหญ่ๆผุนเพิ่นมีหลายต้นอยู่
ป้า เราบ่ได้ยินดอกหูเราบ่ได้ยิน ไปเฮ็ดบัตรคนพิการให้เพื่อนละ
อืม
พอแล้วเอาไปเก็บไว้ต้นไม้
เก็บ เก็บให้หมดเลย
บ่หมดบ่ได้ดอกเพราะว่าให้มันขึ้นสูงก่อนมันกำลังแตก
เออ
กำลังจะแตก
อืมกำลังจะแตก
เออ อืมอืมอืมเพราะว่า
เอาพอแล้ว
เออเออ
หมดแล้ว
อืม
นั่นได้พี่เพี้ยนอันนั้นเห็นหยอดหนึ่งอ่ะน่าเออนั่นละ
เออโอ้
เออเออ
ลืมตาไปได้จังได
เออเออเออ
ไป หลายเติบแล้วเด้นี่
<laughs> ไปเหลือปลาข้างหลังอีกว่าตอนนี้ ข้างล่างนี่เพิ่นจงไว้ให้โดยเฉพาะ
แล้วจริงเอาจริงเอายังไม่ว่าว่าโพดมันว่า
โอ
อืม
้ยสวัสดียายเอ้
อืมอืมอืม
จ้าสวัสดีจ้ายาย้
ย ยายเอ ย
<laughs> เพิ่นท่าขี้หมิ่นเพิ่นบ่ได้ยินดอก
จ้า หอดอีแม่
เพิ่นบ่ได้ยินดอกเพิ่นท่าขี้หมิ่นเด้อ
เออ
เห็นเด้หยอดนี่
อยู่ดีมีแห้งได้ยายเอ
คือหอดอีแม่
เออเออ้
ย
เออ
นี่จังสี่นี่ บ่พอสามมื้อดอกเดี๋ยวมันก็ยาก
คือความเอาไม่ออกความกวง
เออ อ้าว
โอ้
เก็บเตรียม เอาใส่ตู้เย็นไว้เมื่อบ้านนำมื้ออื่น
ว่าเพิ่นตัดก็ความเสร็จออกแล้วนั่นก็สวนเพิ่น
เออ
โอ้เพิ่นให้เตะ
อืมอืมอืมได้ปะ
หนามเทศ
ได้ลง
อืมอืม
ไปสวนเพิ่น
คันแม่นเพิ่นปลูกต้นตะขบอย่างดีเลยเด้มันบ่มีหนาม
อืมอืม
ต้นตะขบ
จังจริงโพดมันบ่มีจริงสิออก
อืม อืม
ก็ออกมันง่ายหน่อยมันละ
อืม
อืมอืม
งาเฒ่างาแก่มันก็ออกบ่ได้
ออกบ่ได้ดอกมันก็ออกไปนำใหม่เรื่อยๆ
เฒ่า
อ้าวได้กินต้นฤดูเลยได้นี่มันสิหวานบ่
อืม หวาน
งานแหลกเลยเด้นี่โอ้
เออ ต้นฤดู
ว่าผู้หัน
เออเออ
ผักหวานต้นฤดูเลยกินก่อนหมู่เด้อบัดนี้
อืม
เออเออ
พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมากินผักหวานเด้อคุณตาลเด้
เก็บผักหวาน งานแหลกเด
ที่จริงที่
อ
้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
จริงมัน ตามปลามันก็บ่ทันออกปานใดนะตามปลานะ
บ่แล้ว
บ่บ่ทันออกปานใดดอก
ผู้มาจะได
เออเออเออ
ออกแต่ในบ้านที่เพิ่นปลูกนั่นล่ะเพิ่นรดน้ำ
เออ ยัง
เออ เขาปลูกห่างคุมโอ้ยจะฟรีเนาะ
เออ ป่ามัน
มีคนตัดกิ่งออกไว้
เพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นก็สิเว้าของเพิ่นไป
บอกแล้วก็บ่เชื่อ
เป็นหยังดอก
กระซังเพิ่นท้อ
เออเออ
ธรรมชาติของเพิ่น
อืม
เออ
มันสิออกบันไดเหรอมันบ่มีกิ่งออกออกยังไงมันแก่
อ้าวมื้อนี้ แรกนี่สิได้กินแกงผักหวานใส่ปลาหยังปลา
มันออกยากกว่า
อ่า
ปลาใหม่บ่เอิ้นปลาใหม่เหรอ
ปลาย่างก็ได้
เจ็บมันได้ตัว
ปลาย่างอะเออ
ปลาย่างปลาย่าง
แล้วมันตัดมือเจ้าของอ่ะตัดในที่ในมือออกเยอะว่ะเพิ่น
เออ
อืม
ข้างเจ้าคน
อืมอืม
แม่นอยู่ดอกแม่ใหญ่เอ้ย
เออ
มือเจ้าของออกเป็นหยัง
อืม นี่นี่นี่ ก็พอได้กินอยู่เนาะพี่เพชรเนาะ
ได้กินโอ้ยได้หลายโพดนี่
โอ้พอได้กินจั่งใดก็หลายคักๆอยู่
ได้ประหยัดค่าอาหารนะ <laughs> ไม่ได้พ่อประหยัดค่าอาหารนะ
อืม
ได้หลายโพดได้หลายโพดหลวงพี่เอ้ย
<laughs> เออ
เฮ็ดจังซี่นี่คักคักขนาดเลย
อืม
เก็บหมดอีหลีได้นี่
เก็บหมดเลย
เก็บหมดเลยครับเก็บหมดเลยเก็บหมดเลย
เออ
เก็บหมดอีหลีได้นี่
เออ กินให้อิ่มอิ่มโลด พ่อกินอยู่พ่อได้กินอยู่ เออเออเออ ดีแน่เอาเอาเม็ดมันมาใส่นี่มันมันออกเม็ด
อืม
มันมันออกเพิ่มอะ
แม่นอยู่
ถ้าเกิดว่ามันตายปุ๊บมันก็สิออก
ลง คันอ่า
เห็นบ่พี่เม็ดนั่นน่ะพวกนั้นน่ะ
เนาะนั่นล่ะเรื่องเดียวอืม
เม็ดเออ
แล้วก็เม็ดนี่
เออ
เอาเม็ดมันมันสิทนเนาะหลวงพี่เนาะ
เออเม็ดมันสิทนนี่ต้นเม็ดแซมไปเรื่อยๆ
แม่นบ่
เออ
เป็นมันมันทนนำแล้วมันอยู่ได้หลายปีนำ
ครับ ต้นเม็ดแซมไป อืมอืม
โอ้ ค่ะ นี่ผักหวาน
อืม
เห็นแต่หลวงพี่ลงคลิปแล้วมาเฮ็ดบุญยามใดลงคลิปเก็บผักหวานห่วย
ช่วงนั้นมันงามเลยพี่ช่วงนั้นมันบ่ทันตายทั้งนั้นอ่ะมันงามแฮง
อืมมันก็ธรรมดาแหละมันมันเป็นกิ่งตอนมากเนาะ
เออช่วงนี้มันมันตายแน่มันก็เลย ได้ประมาณนี้
โอ้ยนี่ก็กินบ่เบิดนี่
<laughs> เออ
แม่นพอมัน
เออเออ เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปเบิ่งอยู่สวนมีประมาณจักหลายต้นอยู่ พาไปเบิ่ง อยู่สวน อยู่อันบุรีรัมย์อ่าเขาเขาเขามีปลูกหลายบ้านยัง
กำลังเริ่มหลาย
อ๋อกำลังเริ่มหลายบ้านละ
จ้ะของพี่ชายก็ใหญ่ส่ำนี้เลย
อ๋อเออเออเออ
แต่เพิ่นบ่หลายต้น
เออเออเออ
มีสิบกว่าต้นนี่แหละ
ครับ
ของเพิ่นกำลังเริ่มขยาย
อืมอืมอืม ขยายไปเรื่อยๆ
อยู่
อันนี้ที่ที่เน้นปลูกอยู่เฮือนเพราะว่าอย่างมันมันไก่มือนะ มันดูแลง่าย ถ้าไปปลูกอยู่อยู่สวนเนี่ยมันก็โอ้ มัน
ดอกกระเจียว
เออ
ดอกกระเจียวอันหวานน่ะเอามาปลูกสามโอ้
อืม อืมอืม
กับดอกกระเจียวนี่บ่ต้อง
อ่าร้านสาวมาละ
มาหอดไว้เว้ย
<laughs>
เฮ็ดมาหอดไว้เด้
นี่
คือคือว่าติดเรียนอันคือว่าสิมาเสาร์อาทิตย์เฮ็ดจั่งใด
อ่าเพิ่นลางานได้วันศุกร์
โอ้ลางานมาเลยโอ้ย
อืมลางาน
อย่าว่ามาพิเศษเด้อเพื่อข่อยเด้อนี่เด้อมา
<laughs> บ่อันช่วงนี้เขาลางาน ได้อยู่เพราะว่าอันแม่ย่าเพิ่นเสีย
โอ้
เออเออเออ
ลาโอ้ยไปเต็มกระตาเลยล่ะ
เออ
เมื่อเมื่อเฮาเต็มกระตา
<laughs>
มันก็แว้นเมื่อเมื่อเฮาเต็มกระตาแล้ว
เออ
โอ้ ปลา ปลาบ่ทันได้พอกินปลาแล้วเต็มตาแล้ว
<laughs>
เมื่อเมื่อเฮาเต็มกระตาแล้ว
เออ
มื้ออื่นยังมาเก็บใหม่
<laughs>
เมื่อเมื่อ
มื้ออื่นนะครับมาเก็บบ่เก็บกินก่อนเนาะ
เออเก็บกินมื้ออื่นก็เก็บใหม่
เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนมันอยู่ไกล
เออเออเออ
เต็มกระตาแล้ว เก็บมันซุมื้อว่าสิว่าล่ะ
<laughs> นี่นี่ต้นนี้บักหลายนี่คือว่ามื้ออื่นบ่คือว่าจังได
เออตัวนี้หลาย เก็บไปก็ได้
เออเก็บไปก็ได้
เออเก็บไปมื้ออื่นนี่ล่ะลูก
เออเออ
มื้ออื่นก็บ่เข้ามื้ออื่นก็ไปเข้าหม้องอื่น
เออเออเออ
มื้ออื่นก็ไปเข้าหม้องใหม่บอกไป
เออ
โอ้ย
<laughs>
นี่แบบนี้เด้อแบบนี้เด้อสวนเฮาเด้อ สวนใหม่
เออเนี่ยสวนใหม่เออ
สวนใหม่ที่เฮาซื้อใหม่มาเฮ็ด
เออเออเออ
เขาเจ้าบ่ได้ไปหาเก็บไก่
จริงๆเขาขายเม็ดละบาทหนึ่งนะ
บ่
เอาเม็ดแบบสดๆมาเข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 ามายองเขาเองนะ
อืม
คล้ายๆว่า ถ้าเอาเม็ดที่เขาอัน แช่น้ำยามาแล้วมันอัตราการงอกมันสิหน่อย
เออคือ
ถ้าเอาเม็ดสดมันมานะเขาจะขายเป็นกิโล
อืม
เขาก็เอามายอยองเอาอันอันเปลือกเอาหยังมันออกสินะ
อืมมันมามักปลูกจั่งใดจั่งค่อยอะ
แล้วก็ ปลูกเลย
โอ้เอามาปลูกเลย
เออย่องเสร็จก็ให้ตากร่มจักหน่อยนึงให้มันแห้งนิดเดียว
ก็เอาลงดินเลย
เออเออลงดินเลยถ้าสมมติว่าถ้าบ่ยองนี่มัน ถ้าเบาอ่ะเปลือกมันออกให้หมดอ่ะมันเกิดเสือล่านะมันสิบ่ค่อยเกิดนะเพราะว่าเปลือกมันเป็นน้ำตาล มันสิหวานหวานเด้เออ
อืม
มันสิเกิดเสือล่าเขาต้องยองเปลือกมันออกให้หมด
ยองให้มันมันหลุดออก
เออเออนั่นละ แล้ว
เก็บตะแกรงออก เก็บตะแกรง
นี่ละร้านว่างมืออื่นอยากไปไซบอกร้านได้อมืออื่นเนี่ย อืมร้านว่าง
แล้วแต่ผู้จัดการเนอะ
<laughs> แล้วผู้จัดการ
บ่รู้ทางไปคือกันแล้วแล้วแต่ผู้จัดการ
เออนี่นุชถ้าไปบริ
แกงสดๆโอ้ยแซ่บขนาดเด้อมื้อนี้
เออสดๆเลยเก็บปุ๊บแกงปุ๊บเลยล้างบ่น้อนี่ <laughs> ไป
มื้ออื่นคุณย่อมแล้วสิใส่บาตร
อืมตามไปจะหน่อย อ๋อตามมาตามมาตามมา